สวัสดีชาวธาตุดินทุกผู้ทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุดิน ประจำวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2568 ในส่วนนี้ชาวธาตุดินค่ะ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันและมังกร ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถรับชมรับฟังและดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปได้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนนี้นิดนึงว่าตัวโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ เป็นผู้สื่อสารกับทุกท่านทุกบ้านผ่านหน้าไพ่เพราะฉะนั้นอาจจะมีภาษาที่ไม่ได้สละสลวยมากนะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ใครก็ตามที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าในการอ่านไพ่ของโบอาจจะพูดไวนิดนึง ใครที่รู้สึกว่าอยากฟังให้ช้าลงสามารถปรับความช้าความไวของคลิปได้ที่ใต้คลิปวิดีโอที่มีรูปฟันเฟืองนะ และที่สำคัญเลยเนี่ยโบจะลง detail แบบละเอียดเลยสำหรับเรื่องราวความรักเราจะแบ่งให้3 part ด้วยกันนะคะ part แรกคือ part ของคนโสดค่ะ part ที่2คือ part ของคนคุยไม่ชัดเจนและสุดท้ายคือคนมีคู่ สำหรับท่านใดที่รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมาได้เลย ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องกันด้วยนะคะ และอย่าลืมเคาะหัวใจคอมเมนต์หัวใจ2ดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของคนโสดสำหรับธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ คนโสดชาวธาตุดินเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของความรักของชาวธาตุดินก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย สำหรับคนโสดค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ ชาวลัคนาพฤษภกันและมังกรนะคะไพ่ขึ้น10ดาบตามด้วย The Tower นะคะ แล้วก็มีว่าพลังงานไพ่2ถ้วยขึ้น และเป็นไพ่ The Star นะคะ อันดับแรกเลยต้องบอกชาวธาตุดินแบบนี้นะคะว่าก่อนหน้านี้สำหรับคนโสดโบรู้สึกได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาวะของคนที่อึดอัด หรือเจอสถานการณ์ที่ไม่สบายใจเกิดขึ้น มีความรู้สึกว่าเราเจอความสัมพันธ์ที่มัน toxic มา บางผู้บางคนเลิกขาดกับใครมาแบบกระทันหันนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่กำลัง heal ตัวเองอยู่กำลังเคลียร์พลังงานตัวเองอยู่เคลียร์ energy ตัวเองอยู่ รู้สึกว่ามีความ strong ขึ้นนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนโสดที่โดนเทมาหรือคนโสดที่ไปเทใครมา แต่ รู้สึกได้ว่าฮิลใจตัวเองได้เก่งฮิลใจตัวเองได้ดี แล้วก็กลับมา สามารถใช้คำว่า ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงาม <laughs> ทุกความเจ็บปวดล้วนแล้วแต่มีความสวยงามอยู่ในนั้นเสมอนะอาจจะเป็น สิ่งที่คุณแบบ รู้สึกได้นะคะอาจจะเป็นประโยคที่ทำให้คุณแบบฮึดกลับมาอยากจะมี passion เกี่ยวกับการรักตัวเอง ควบคู่ไปกับมีคนรักเกิดขึ้นด้วยนะคะนะดูแบบไม่ได้คิดอยากจะโสดนานๆหรอกนะถ้าธาตุดินดูเหมือนว่าคุณถ้าเจอคนที่ถูกใจคุณ ก็พร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูในช่วงวันที่1ถึง15 เมษายนกันหน่อยนะคะครึ่งเดือนแรกของเมษายนนะคะความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสดค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกขึ้นเด็กถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็ตามด้วย1เหรียญ ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสด อันดับแรกเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ดวงในครั้งนี้มันเป็นดวงรวมค่ะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ก็เน้นดึงดูดพลังงานด้านดีไปและใครที่มีความรู้สึกเอกับหน้าไพ่จะมาเช็คกันเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปมาละกันเนาะ แต่เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนนะคะ ชาวธาตุดินคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของคนบางคนนะที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากก็ตาม แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แอบส่องแอบมองคุณมานานแล้ว หรือคุณอาจจะไปแอบส่องแอบมองเขามานานแล้วก็ได้นะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการอยากทำความรู้จัก มีเกี่ยวกับเรื่องของการ take action มีเกี่ยวกับเรื่องของการสนอกสนใจนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความ โดดเด่นนะ เป็นตัวของตัวเองสูง มีความ ด้วยความเป็นธาตุดินน่ะเนาะ ก็จะมีคีปลุกบ้าง มีเก็บความรู้สึกเก่งบ้างอะไรบ้างนะคะ มันทำให้คนที่แบบว่าเห็นคุณอะมีความรู้สึกว่า ดูตื่นเต้น ดูท้าทาย ดูน่าเข้าหา ดูอบอุ่นอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แปลกค่ะที่ชาวธาตุดินอาจจะไม่ใช่คนโสดที่โสดยาวๆ โสดนานๆ ก็ยังมีคนที่ถูกใจเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ต่อให้คุณแบบไม่ได้พูดความรู้สึก ไม่ได้บอกความรู้สึกนะคะ คนที่เข้ามาเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณคือคนที่อบอุ่นนะคะ อยากจะทำความรู้จักนะ อยากจะแลกคอนแทคนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่ามัน มีความสัมพันธ์ที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเมษายนเนาะ ทีนี้เรามาดูหน่อยว่าใครกันนะคะที่จะเข้ามา เปิดใจ <laughs> เข้ามาทำให้ชาวธาตุดินเปิดใจได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก พลังงานไพ่ใบแรกเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะพฤษภกันย์มังกรเหมือนคุณได้ อุ้ย ได้กลิ่นของคนเก่าๆอ่ะ เนี่ย ได้กลิ่นของคนเก่าๆที่คุณเบื่อ ที่คุณเบื่อแล้วใช้คำว่าคนเก่าที่คุณเบื่อแล้วนะ <laughs> ใช้คำว่าได้กลิ่นของคนเก่าที่คุณเบื่อแล้ว เหมือนเขาพยายามเข้ามาเพื่อขอโทษ เหมือนเขาพยายามเข้ามาเพื่อแบบขอโอกาส เหมือนเขาพยายามเข้ามาเพื่อที่จะ take care หรือใส่ใจคุณอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าพลังงานของคนเก่ากี่เปอร์เซ็นต์ โบให้ไปประมาณเกือบ 80% เลยแล้วกัน พลังงานของคนใหม่ๆมีไหมมีมาในลักษณะของการร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมาในลักษณะของการที่คุณอาจจะ manifest นะคะ แบบอยากเจอคนประมาณนี้นะชอบคนแบบนี้แบบนี้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอคน support เรื่องเงินเรื่องทอง ขอให้เจอคนที่ support จิตใจ ขอให้คนเจอคนที่เข้าใจอ่ะคุณก็จะได้ในสิ่งนั้น ก็คือคนที่ support คุณ คนที่เข้าใจคุณ คนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ากลับมามี passion กับความรักอีกครั้งนะใจฟูอีกครั้ง เป็น moment ใจฟูอีกครั้งมีเข้ามานะคะ อย่างที่โบบอกอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนะคะพฤษภกันย์มังกรเมษสิงห์ธนูราศีกุมแบบนี้ได้มิถุนได้ นะคะ มีความเป็นเด็กในตัว อาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะบวกลบ 2-8 ปี หรือถ้าเกิดว่าเขาอายุมากกว่าคุณเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีเลเวลที่ไม่เท่าคุณเช่นการเก็บอารมณ์นะคะหรือสถานะทางการเงินนะคะหรือสังคมที่ไม่เหมือนคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ นะคะแล้วก็ถ้าเป็น energy หรือพลังงานของคุณเก่าๆเนี่ยโบก็รู้สึกถึงคนที่ เขากลับเข้ามาเพราะเขาเห็นว่าคุณมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นเขากลับเข้ามาเพราะมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวของคุณเองแบบ บอกเลิกเขาถอยห่างเขาตัดจบเขามาแล้วรู้สึกแบบ อาจจะรู้สึกถึงพอกลับไปไปตกตะกอนแล้วรู้สึกว่าตัวเองบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาหาคุณในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนโสดเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคนโสดในส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรหรือชาวธาตุดินย้ำนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึก เอ๊ะนะคะในสิ่งที่โบอ่านไพ่ไปนะคะอยากจะลองเข้ามาเช็คเป็นการส่วนตัวก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้หรือถ้ามีวันเดือนปีเกิดของคู่กรณีเนาะนะในส่วนของคนโสดก็ลองทักเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวได้เช่นเดียวกันลองมาเช็คกันได้ ไหนขอดูคำแนะนำนะคะคนโสดโบแนะนำให้ไปดูในส่วนของ part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าดูเหมือนเป็นคนโสดที่แบบ ยังพร้อมที่จะใจฟูอยู่ได้อยู่ตลอดเวลามันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ จริงแหละอาจจะเป็นคนที่คุณแบบตัดจบมาบอกเลิกนะคะแล้วก็คุณเป็นฝ่ายบอกเลิกเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขากลับมา หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขากลับมาเพราะมี passion บางอย่างเพราะคุณอาจจะดูดีขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นนะน่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจออาจจะกลับมาแล้วเจอกัน ในลักษณะของงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยไพ่มันก็เลยแนะนำในลักษณะที่ว่า ถ้าเจอกันในช่วงเวลากลางคืนนะคะหรือสถานที่อโคจรเล่นตัวนิดนึงนะไพ่แอบบอกแบบนี้เล่นตัวนิดนึงเพราะว่ากลัวแบบความสัมพันธ์มันจะกลับเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกแบบไม่สบายใจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไพ่แอบเตือนแค่นี้เองนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดในส่วนของธาตุดินนะใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะก็อยากจะ ดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะเดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อเลยที่ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินกันบ้างนะคะ ชาวธาตุดินค่ะขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของคนคุยไม่ชัดเจนเนาะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรนะพูดผิดพูดถูก พูดผิดพูดถูก อ่ะขอดูหน่อยนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้โอ้ไพ่ขึ้น High Prince เลยนะคะคุณมีเซนส์นะคุณเซนส์แรงนะธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเซนส์แรงคุณรู้แหละว่าเขาแบบ เขาทำให้คุณแบบ รู้สึก ไม่ได้ดั่งใจคนคนนี้ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจรู้สึกว่า คุณตกไปเป็นเหยื่อทาสรักทาสพิศวาสเขาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ มันเป็นอารมณ์ของคนที่มีความรัก รักแบบ รักแบบ รักแบบรักจริงๆอะรักโดยที่ไม่ได้ใช้สมอง รักโดยที่แบบว่า รักโดยใช้ใจเพียงอย่างเดียว มันเป็นอารมณ์นี้รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความลับ รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเคยทำให้คุณรู้สึกผิดหวังมาก่อน รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มัน คุณจะต้องเป็นฝ่ายให้เพียงผู้เดียว แต่คุณก็เลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอะไรเพราะรัก เพราะรักเพราะชอบ เพราะเสน่หา คุณอาจจะดีลกับคนที่เขา มี คนของตัวเองแล้วต่อให้เขาพูดเขาไม่พูดเขาบอกเขาไม่บอก คุณก็รู้ เพราะคุณไปสืบมาไปส่องมา หรือคุณอาจจะไปเจอมาหรือเซนส์คุณน่ะอาจจะบอกไพ่มันบอกว่าคุณเชื่อเซนส์ตัวเองแล้วมันใช่แล้วมันจริง ทีนี้เรามาดูในช่วงเดือน เดือดนะ <laughs> ช่วงต้นเดือนเมษากันหน่อยนะคะวันที่1ถึง15เมษายนนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนสำหรับชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเปิดมาสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือเดือดแล้วนะ ย้ำนะคะว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุดินเองก็ดีหรือเป็นชาวธาตุดินเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้นะคะไม่เอาในส่วนของคำทำนายเนี่ยไปอินไปนอยไปดราม่ากันเพราะดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าคุณมีความรู้สึกเอกอันหน้าไพ่แนะนำให้คุณแอดไลน์ ID ที่อยู่ ใต้คลิปวิดีโอหรือโปรไฟล์ใน TikTok นะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ อ่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยเนาะว่า ในช่วงวันที่1ถึง15 เมษายนนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนในส่วนของชาวธาตุดิน คุณจะนิ่ง คุณจะนิ่งเพื่อดูเชิงคุณจะนิ่งเพื่อที่จะ ให้เขาเป็นฝ่ายที่จะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์แทนคุณ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนคุณน่ะไปรับรู้อะไรมา เหมือนคุณไปเจออะไรมาแล้วตัวของคุณเองอ่ะได้แค่รอ กรณีแรกนะคะ คุณอาจจะไปเห็นเขาบนโซเชียลมีเดียทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับใครบางคน แล้วทำให้คุณไปสืบไปหาว่าตกลงคนนี้เขาคือใครเขาเป็นใคร หรือกรณีที่สอง เขาอาจจะเปิดเผยกับคุณก็ได้ว่า จริงๆแล้วเขามีคนคุยอีกคนนึงนะหรือจริงๆแล้วเขามีคนที่เขาปักธงอยู่แล้วนะในความสัมพันธ์นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาบอกให้คุณรอ ให้คุณรอไปก่อนรอคอมมิตเมนต์ รอการ ตอบรับว่าจะชัดเจนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้แบบไหน นะคะแล้วคุณก็เลือกที่จะรอนิ่งๆด้วยแล้วเซนส์คุณน่ะ ลึกๆแล้วมันบอกว่า เขาต้องมีอะไรแน่ๆเลย เขาต้องมีความลับกับเราแน่เลย เซนส์คุณมันบอกให้เชื่อเซนส์ตัวเองเถอะค่ะนะ แต่ถามว่าลึกๆแล้วคุณรอไหมรอสิรักอะ รักอะก็รอได้ ด้วยความเป็นธาตุดินน่ะจะมีความอดทนอดกลั้นในตัวสูง นะคะรอแบบเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณรอคุณเลือกที่จะรอแต่คุณรอแบบคุณใช้ชีวิตไง คุณรอแบบใช้ชีวิต ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ร้อนอะไรใดๆรอแบบมีชั้นเชิงแน่นะ <laughs> ทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณกันหน่อยนะคะว่าเขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนในส่วนของชาวธาตุดินค่ะ โบย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมก็ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะพฤษภกันย์มังกรใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ถ้าคุณดูในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะใดๆสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาดูเป็นการส่วนตัวได้ที่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอนะคะ นะเอาดวงคุณกับดวงเขามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้เนาะแต่ว่าในส่วนนี้นะลองเช็คดูก่อนว่ามันใช่พลังงานใช่ energy ของคุณหรือเปล่าเบื้องต้นเนี่ย คู่กรณีของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษราศีมังกรราศีมิถุน สิงห์ธนูพฤษภกัน ตัวเลขในชีวิตค่ะอาจจะติดเลข1เลข3เลข6เลข0เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่1วันที่3วันที่6 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 23 26 30และ31เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข1เลข3และเลข6เลข0เยอะๆซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีเสน่ห์เกี่ยวข้องกับคนที่รักครอบครัวเกี่ยวข้องกับคนที่มีพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา ถามว่าคนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ รู้สึกปรารถนาในตัวคุณต้องการในตัวคุณอยากให้คุณอยู่ในชีวิตคุณพอไพ่ The Devil ขึ้นในที่นี้อย่างที่โบบอกว่าคุณอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆแล้วมันลับจริงๆอะ แล้วคุณดันไปรับมันได้ด้วย เขารู้ค่ะว่าตัวของคุณรอเขา เขารู้ว่าตัวของคุณน่ะ จะทำความสัมพันธ์เนี้ยให้มันไปได้ยาวๆอะ พอด้วยความเป็นธาตุดินถ้ารักใครเรารักเลยจริงๆแต่ถ้าตัดใครก็คือตัดเลยจริงๆแต่คุณเลือกที่จะไม่ตัดหรอกโบดู moment นี้แล้วถ้าเกิดว่าคุณดิวกับคนที่มี energy อย่างที่โบบอกเมื่อสักครู่เนี้ยคุณไม่น่าเลือกที่จะตัดคุณน่าจะเลือกที่จะไปต่อเพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็ยัง support คุณดียังดูแลคุณดีและยังให้ความใส่ใจและสนใจในตัวคุณดีพอสมควรเหมือนในช่วงนี้เขาจะ take action มากขึ้น แต่ฝ่ายที่จะเป็นฝ่ายเล่นตัวน่าจะเป็นฝ่ายคุณมากกว่านะคะธาตุดิน นะเพราะว่าเขา เสน่หาในตัวคุณต้องการคุณ คุณดูแบบดึงดูดเขาในหลายๆมิติอะนะ ถ้าอยู่ไกลกันก็มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันเพื่อที่จะ มา อะไรกันก็แล้วแต่นะ มีเกี่ยวกับเรื่องของ skinship นะ คุณกับเขาติด skinship นะคะ มันก็เลยโหยหากันผิดปกตินะ แล้วก็ในส่วนนี้ ความเป็นตัวเขา ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนธาตุไฟ ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าดินดิวกับธาตุไฟ มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ อาการหรืออากัปกิริยาที่บ่งบอกได้เลยว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของหึงหวง เรื่องชู้สายหรือชู้สาวหึงหวงจับผิดคิดลบหึงหวงเกิดขึ้น นะถ้าดิวกับธาตุไฟ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดิวกับพวกธาตุดินด้วยกันเองอะ จากไอ้ที่มันนิ่งๆอ่ะมันจะไม่นิ่งค่ะ มันจะไม่นิ่ง มันจะมีการ take action มีการแสดงออก มีการพยายามทำงานในความสัมพันธ์ เพื่อที่จะทำให้ต่างคนต่างรู้ว่า การพยายามอ่ะ มันต้องเท่ากัน มันจะมีในลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณดิวกับพวกธาตุลมนะคะ เช่นพวกมิถุนหรือพวกราศีกุมอย่างเงี้ย ไพ่มันก็ ออกมาในเชิงที่ เป็นเชิง บวกนิดนึงตรงที่ว่า บวกแบบ18บวกเลยแหละ <laughs> นะ มันจะมีเรื่องของการโหยหาการพยายามแบบมาเจอกันอะ ไม่รู้เพราะเหตุผลใดๆ แต่ภาพรวมทั้งหมดว่าไม่ว่าคุณจะดีลกับลัคนาราศีที่โบบอกไปทั้งหมดเนี่ย แล้วมันเป็นในรูปแบบไหนสุดท้ายแล้วอะมันจะลงเอยด้วยคำว่า passion มันยังมี passion ต่อกัน แต่แค่ยัง commit ไม่ได้ เพราะติดปัญหาอย่างที่โบบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่แนะนำกันดีกว่า ย้ำนะคะทุกคน มันเป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆกับหน้าไพ่อยากจะลองเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะ ค่าดูจะเริ่มต้นที่ 199 นะคะ ในส่วนของ1คำถาม แบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ 399 ตามตารางคิวนะคะ คิวก็ไม่ได้ยาวหรอกอาจจะมีรอวันนึง2วันอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เคสด่วนภายในวันเลย ก็แนะนำให้ลงเป็นเคสด่วนแบบโทรคอลหรือวิดีโอคอลจะอยู่ที่ 599 แบบไม่จำกัดคำถามเช่นเดียวกันนะคะ ใช้เวลาในการสื่อสารประมาณ 40 นาที 30-40 นาทีเท่านั้นแหละนะ แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึงนะ เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างที่จะสื่อสารแบบโดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามเลยด้วยซ้ำ นะอ่ะในส่วนนี้ค่ะ เห็นไหมไพ่มันก็ขึ้นว่าคุณกับเขามี passion หนักมากๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ คุณกับเขาจะมี passion หนักมากๆ เพราะฉะนั้น มันเป็นไพ่คู่หมดเลยอะมันเป็น energy ของคนที่เป็นคู่กันอะคู่อะไรไม่รู้คู่กรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้คู่ คือ ใครที่ไม่ได้เจอกันน่ะแน่ๆแหละในช่วงต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนเมษายนนี้มีโอกาสที่จะได้เจอกัน นะคะก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปต่อ นะคะก็ใจเย็นๆ คนเราถ้ามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกจริงไหม เนาะก็ประมาณนี้ค่ะนะก็ ลองดูนะในส่วนนี้ถ้าใครแบบ มีความหวังอะไรใดๆก็ดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปแต่อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปแค่นั้นเองนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะในส่วนของชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกร ชาวธาตุดินค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้คนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชาวธาตุดินค่ะก่อนหน้านี้คนมีคู่เป็นอย่างไรกันบ้างคะคนมีคู่ค่ะหลายๆคนในที่นี้อาจจะตั้งท้องกันอยู่หรือเปล่ามีน้องมีเบบีกันอยู่หรือเปล่านะคะ มีน้องมีเบบีกันอยู่หรือเปล่านะ อ่ะชาวธาตุดินค่ะไพ่แอบเห็นนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้หลายๆคนในที่นี้คนที่เป็นผู้หญิงนะคะมีอิทธิพลกับคุณมากๆถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะคะคุณอาจจะมี power ในการสื่อสารกับคู่ของคุณมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายคุณจะให้ในส่วนของการตัดสินใจหลายๆอย่างไปที่คุณผู้หญิงหนักมากๆเลยในช่วงก่อนหน้านี้เพราะหนึ่งเลยนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากมีลูกมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือหลายๆคนในที่นี้คุณอาจจะมีเบบีอยู่หรือเปล่าแล้วคุณมาดูคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่านะลองคอมเมนต์มาบอกโบหน่อยละกันเนาะ ในส่วนนี้มีโอกาสที่คุณนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่ามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมีเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนอนาคตมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการไปต่อในความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะซีเรียสพอสมควร อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์มัน perfect ค่ะธรรมดาแหละเราก็ต้องคุยในหลายๆเรื่องหลายๆมิติไปพร้อมๆกันถูกต้องไหม ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมค่ะในส่วนของครึ่งเดือนแรกของเมษายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะครึ่งเดือนแรกจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ มีเรื่องของการพูดคุยนะคะเรื่องของการสื่อสาร นะเรื่องของการจับผิดคิดลบอาจจะมีบางคู่บางคนแบบคุยกันไม่เข้าใจมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง นะคะทะเลาะกันในที่นี้อย่าทะเลาะกันบ่อยนะคะเดี๋ยวลูกดกนะเพราะไพ่แม่ขึ้นใบแรกเลย <laughs> อย่าทะเลาะกันบ่อยเดี๋ยวลูกดกนะ <laughs> ในส่วนนี้ค่ะนะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวส่องชาวลัคนา ราศีพฤษภกันมังกรนะหรือเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรเองก็ดีนะคะนะ ฟังในส่วนนี้แล้วลองวิเคราะห์ตามนะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังถ้ามีความรู้สึกเอ๊ะใดๆค่อยมาดูกันเป็นการส่วนตัวโอเคไหม อ่ะในส่วนนี้ค่ะมีเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารการ deep talk กันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะอย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องซีเรียสเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เช่น อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการยกย้ายที่อยู่การเคลียร์เคหสถานนะคะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตเรื่องของการงานมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นมันทำให้ทั้งคู่รู้สึกเหนื่อยทำให้ทั้งคู่มีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะพูดคุยกันไปคนละภาษาหรือหลายๆคนในที่นี้อาจจะแบกอีโก้ของตัวเองไว้ก็มีบ้าง นะคะแต่ว่าดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปในทิศทางที่มันควรที่จะไปแหละ นะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยอย่างที่โบบอกว่า เชิง deep talk เลยแหละนะซึ่งความรู้สึกอาจจะไม่ได้ตรงกันมันก็มีบ้างนะคะที่จะทำให้แบบว่ามีเรื่องของการทะเลาะบ้างการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันเนาะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าไพ่ขึ้น10ใบเท้ามันอาจจะเหนื่อยในช่วงระยะนี้นะคะเหนื่อยเรื่องงานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะหรือเรื่องของคนในบ้านด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของคู่กรณีของคุณหน่อยนะคะว่าคนคนนี้เขาคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะที่หลักๆเลยรู้เลยว่าต้องมีชาวธาตุลมอย่างราศีกุมอะเพราะว่าหนักมากเลย ไพ่ราศีกุมขึ้นหนักมากเลย คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะมิถุนตุลกุมเห็นไหมลมขึ้นมาจริงๆด้วย ราศีธนูราศีกัน นะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดในลัคนานะคะคู่ของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมราศีกันราศีพิจิกนะ ตัวเลขในชีวิตของแฟนของคุณคนรักของคุณหรือคู่กรณีของคุณนะคะอาจจะติดเลข3เยอะๆเลข6เลข7เลข9เยอะๆเช่นคนที่เกิดวันที่3วันที่6วันที่7วันที่9 13 16 17 19นะคะ23 26 27 29 30หรือ31เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข3เลข6เลข9เยอะๆ หรืออาจจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะคะเชื่อมโยงกับความเป็นเลข6เลข9นะคะเลข6เลข9เลข3เลข7เยอะๆนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ fighting เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะหรือเรื่องของการทำอะไรก็ตามอาจจะทำด้วยตัวเองอะชอบทำอะไรที่มันเป็นสุ่มเสี่ยงอะเป็นนักลงทุนอะเป็นพวกสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงระยะนี้ เหมือนคุณเองอาจจะมี การทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องวางแผนอนาคตเพิ่มเติมแล้วอะเพราะว่า เหมือนเห็นและรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะตั้งใจ คุณอาจจะเป็นคนที่ perfect สำหรับเขาแหละแล้วเขาต้อง up level ตัวเองเพื่อที่จะให้เสมอกับคุณถ้าเกิดว่าณตอนนี้ตัวของคุณเองเป็นคนที่ทำงานหรือทำอะไรก็ตามนะคะเพื่อที่จะ support เขาเพื่อที่จะดูแลเขามากกว่าที่เขาจะดูแลเขาก็จะ up ตัวเองนะคะ อัปเดต up level ตัวเองให้ได้เสมอคุณเพื่อที่จะให้เป็นที่ต้องการสำหรับคุณหรือเพื่อที่จะให้คุณพึงพอใจ นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันมีโอกาสที่จะได้เจอกันบ่อยๆ นะคะมันจะมีเรื่องของการถ้อยทีถ้อยอาศัยเกิดขึ้นมันเป็นความรักในเชิงแบบรักเล็กๆรักน้อยๆรักบ่อยๆรักนานๆนะคุณเหนื่อยเขารู้ไหมเขารู้คุณ ไม่โอเค เขารู้ไหมเขารู้ นะคะแต่บางผู้บางคนเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่ามีอีโก้นะไพ่เก้าถ้วยมันขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะมีอีโก้เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้มากๆอีโก้แบบสูงปรี๊ด นะคะแต่เป็นอีโก้ที่แบบ อ่ะฉันจะยอมเธอแค่คนเดียวอ่ะเป็นอาการประมาณนี้ นะคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการจับผิดคิดลบหึงหวงเกิดขึ้นฝั่งคุณ แต่ฝั่งเขาเนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาจะพยายามทำให้คุณเข้าใจนะคะ จะพยายามเปิดเผยเปิดใจกับคุณให้ได้มากๆ ถ้าเกิดว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของ มีการเอ๊ะว่าคุณไปเขาไปอะไรกับใครอะไรเงี้ยเขาจะอธิบายให้คุณฟังนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองอาจจะไม่ใช่เรื่องที่จะต้องซีเรียสนะตอนนี้ แต่คนที่ซีเรียสน่าจะเป็นคุณนะคะ ฝั่งเขาน่าจะชิวๆนะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของคำแนะนำกันดีกว่านะคะ ย้ำนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวธาตุดินเองก็ดี หรือเป็นชาวธาตุดินเองก็ดีนะ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง อยากให้ชาวธาตุดินนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง รวมทั้งคนที่มาส่องเช่นเดียวกันนะคะ ก็ในส่วนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณเองอะอยากได้คำตอบเนาะไพ่มันก็แอบมาเป็นไกด์เป็น choice ให้เบาๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลง detail ลึกๆอะโบก็อยากจะแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวดีกว่า โดยการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ คู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัว มันสามารถรู้ได้ค่ะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหน และความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ไหม คุณและเขาควรที่จะปรับอะไรนะคะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขามีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ใน part ต่อๆไปลองมาดูลองมาเช็คดูนะคะ เพื่อเป็น guideline ให้กับชีวิตรักของคุณได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะในส่วนนี้ไพ่แอบแนะนำนะคะว่า คุณกับเขาอะมันมีความเป็นคนที่ เหมือนผูกติดอะไรกันมาในช่วงในอดีตชาติ มันเป็น ต่อหลาย ๆ คนในที่นี้เป็นคนที่เคยเลิกลากันไปแล้ว แล้วกลับมาคบกันใหม่ด้วย นะคะไพ่มันเลยแอบเห็นความลังเลอะไรเบาๆนะคะ ว่าเอ๊ะกลับมารอบนี้มันต้องดีกว่าเดิมสิ หรืออาจจะหมายความว่า คุณกับเขาแบบชอบแบบรักๆเลิกๆอ่ะหรือมันมีเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคและปัญหาเข้ามาจนทำให้แบบว่าคุณเคยถอดใจในความสัมพันธ์ไพ่มันเลยบอกว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าจะถอดจริงๆอ่ะ ถ้าคุณจะถอดใจจริงๆ แล้วคุณจะตัดจริงๆ คุณตัดไปนานแล้ว แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ตัดนั่นหมายความว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณเลือกแล้วแล้วเขาก็เลือกคุณแล้วเช่นเดียวกัน ไพ่แอบบอกในลักษณะนี้เนาะก็ประมาณนี้ค่ะก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นไกด์ดีๆให้กับทุกท่านและการพยายามดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะคะสำหรับชาวธาตุดินหรือชาวสองชาวธาตุดินเองที่ฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็กราบขอบพระคุณที่ support กันมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณทุกการ support กันทุกช่องทางเลยนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ